เจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่อุทยานและที่ดินจังหวัดกระบี่เข้ารังวัดที่ดินสาธารณะที่ขึ้นทะเบียนปี 2476 จำนวน 400 ไร่บนเกาะลันตาใหญ่อำเภอเกาะลันตาเพื่อวัดแนวเขตที่ดินว่าครบตามที่ขึ้นทะเบียนไว้หรือไม่ เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าการวัดแนวเขตเพื่อทราบพิกัดทั้งหมดจะใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์ส่วนที่ดิน 90 ไร่ที่ออกโฉนดทับซ้อนที่ดินสาธารณะขณะนี้อยู่ระหว่างการหาหลักฐานสั่งเพิกถอนค่ะ และหากผู้ครอบครองมีหลักฐานที่ดินที่ถือครองและทำกินก่อนประกาศพื้นที่สาธารณะก็ขอให้แสดงหลักฐานพิสูจน์เสร็จอีกครั้ง นายอารมณ์เกื้อชาตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะลันตาใหญ่กล่าวถึงที่ดินจำนวน 50 ไร่ที่รองนายกอบต.เรียกรับสินบนเป็นเงิน 20 ล้านบาทเพื่อแลกกับการรังวัดที่ดินให้อยู่นอกเขตสาธารณะว่าก่อนหน้านี้มีผู้มาเสนอเงินเพื่อขอออกโฉนดที่ดินแต่ว่าได้ปฏิเสธและไม่ทราบมาก่อนว่ารองนายกอบต.เกี่ยวข้องเรื่องนี้ค่ะ